สร้างตัวคำสั่งในการที่มันใช้ทำงานในระบบปฏิบัติการในส่วนของ Windows ขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเขียนคำสั่งให้มันทำอะไรก็ได้นะครับ ในของ Windows เดี๋ยวอันนี้เราไปดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ ก็มันจะเป็นการสร้างคีย์ลัดนะครับ ก็ง่ายๆก็เหมือนการกดตัว Macro นะครับ ข้อดีของมันนะครับคือใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถสร้างชุดคำสั่งที่เราต้องการได้เองนะครับ โดยที่มันไม่ได้ตั้งค่าอะไรยากเลยนะครับ ถ้าเขียนโปรแกรมเป็น วิธีการสร้างสคริปต์ของตัว AutoHotkey นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Notepad นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Notepad นะครับ เป็นไฟล์นามสกุล .ahk ครับ ก็จะได้เป็นตัวไฟล์สคริปต์ของตัว AutoHotkey มาเลยนะครับ วิธีการใช้งานสคริปต์ของตัว AutoHotkey นะครับก่อนจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ต้องมาดูก่อนนะครับว่าคีย์พิเศษนะครับ ในส่วนของตัวพวก Windows นะครับ ปุ่ม Windows ปุ่ม Control ปุ่ม Alternate เนี่ย มันสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้งานร่วมกันได้มากกว่า 1 คีย์นะครับ เพื่อกำหนดสคริปต์นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น เราสามารถกด Ctrl Shift S นะครับ เราตั้งให้มันกด Ctrl Shift S ได้นะครับ เพื่อเรียกใช้งานตัวในส่วนของคำสั่ง AutoHotkey ที่เราตั้งขึ้นมา โดยตัว Control นะครับ จะใช้เป็นลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Shift ใช้เป็นตัวบวกครับ แล้วก็ Alternate ใช้เป็นเครื่องหมายตกใจครับ แล้วก็ตัว Windows ใช้ตัว Sharp ครับวิธีการเขียนสคริปต์ AutoHotkey นะครับ เริ่มต้นด้วยการพิมพ์คีย์ที่เราต้องการไปนะครับ เราต้องการที่จะกดปุ่มอะไรแล้วให้มันทำคำสั่งอะไรนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นการกด Ctrl แล้วก็ Shift แล้วก็ Q นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพิมพ์ได้แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องหมายลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวบวก แล้วก็ตัว Q และตามด้วยโคลอน2ตัวนะครับ เพื่อกำหนดให้ว่ามันจะทำอะไรต่อไปในคำสั่งนะครับ และจบด้วยการคำสั่ง return นะครับผม ตัวโค้ดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวลูกศรขึ้นนะครับ บวกแล้วตัว Q แล้วก็โคลอน2ตัวนะครับ แล้วก็ให้ดูสวยงามก็ space bar ลงมานะ enter ลงมานะครับ ตามด้วย run นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดในส่วนของ google.com นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็น run notepad นะครับ แล้วจบด้วยการ return ครับ สามารถเข้าไปดูวิธีการใช้งานได้ใน Document ของตัวเว็บไซต์ AutoHotkey นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายตัวนะครับที่ ว่าไง มันใช้ได้มีพวกตัวของ if else อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ โอเค วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กด current version นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้มา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราต้องทำการติดตั้ง พอติดตั้ง พอเปิดตัวติดตั้งแล้วเนี่ยครับ ก็ ติดตั้งตัวบนเลยครับ Express install นะครับ เสร็จแล้ว ก็ทำการ exit ออกไปเลยครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการติดตั้งตัว ของ AutoHotkey เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกนะครับ AutoHotkey นะมันไม่มีหน้าตานะครับ เป็นตัวติดตั้งเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ new script ขึ้นมาเขียนใช้เองครับ วิธีการสร้างไฟล์สคริปต์ของ AutoHotkey นอกจากตัว Notepad นะ แล้วก็ save.ahk แล้วเนี่ย เราสามารถคลิกขวา new แล้วเป็นตัว AutoHotkey script ได้เลยครับ อันนี้เนี่ยครับ เมื่อทำการ new เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น ชื่อที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เราจะทำการใส่โค้ดเข้าไปนะครับ แล้วก็ คลิกขวา Open with นะครับ VS Code หรือว่าจะใช้เป็น Notepad ก็ได้นะครับ ในการเขียนนะครับ แล้วก็ทำการนำคำสั่งที่ใช้นะครับ ที่เราจะเขียนนะครับนำเข้าไปใส่ในตัว ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลิกขวา Run as Administrator นะครับ ซึ่งทำการเปิดใช้งานนะครับ ตัว Auto Hotkey เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับมีการใช้เป็นตัว ลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Q แล้วก็ตามด้วย โคลอนนะครับ อันนี้จะเป็น Control นะครับ Control แล้วก็ตัว Q นะครับ ถ้าเราจะให้มันกด Shift ด้วย แล้วก็กด Shift จะใช้เป็นตัวบวกใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มตัวบวกเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นการกด Control Shift Q นะครับ แล้วก็จะรันในส่วนของตัว เว็บ Document นะครับของ Auto Hotkey ขึ้นมา รันGoogle แล้วก็รันตัว Notepad นะครับ แล้วจบด้วยที่ Return นะครับ จะเห็นว่าตัวไฟล์สคริปต์ตัวนี้ครับของผมอ่ะ ผมจะมีอยู่ 2 คำสั่งนะครับ ตรงนี้จะมีControl Shift Q นะครับ ให้ทำการรันตัวเว็บไซต์ แล้วก็ Notepad แล้วก็ Control E จะเป็นการ create ไฟล์นะครับขึ้นมา Create folder ขึ้นมานะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองไปดูการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดู พอรันแล้วครับสถานะของตัว AutoHotkey เนี่ยจะอยู่ตรงขวาล่างนะครับ อันนี้ผมจะลองกด Ctrl E เพื่อที่จะมาสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าหน้าเดสก์ท็อปของผมเนี่ยมันจะมีการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ตามชื่อที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ตรง create file นะครับ เพื่อที่จะดึงมาใช้นี้แล้วก็ทำการวนลูปตัว send ส่งให้กด Ctrl Shift N เนี่ยก็คือการสร้างไฟล์ปกติครับ แต่เรามีการเพิ่มตัว folder name เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะดึงตัวชื่อพวกนี้ครับ ลงมาแล้วกด enter นะครับ แล้วก็ตั้ง sleep นะครับ เป็นการ delay ถ้าหากเรามีการแก้ตัวไฟล์ AutoHotkey ครับ อย่างเช่นผมแก้เป็น แล้วกด Ctrl E จะเห็นว่ามันยังไม่มีการแก้ไขนะครับ เราต้องทำการ reload มันก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็มา reload ตัว สคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองกด Ctrl E ใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเพิ่มไปนะเป็น Ctrl Shift Q นะครับ ก็เดี๋ยวลองมากด Ctrl Shift Q นะครับ อันนี้ก็จะรันตัวส่วนของ Notepad มานะครับ แล้วก็ตัว document นะครับของ AutoHotkey ใน document นะครับ ก็จะมีการบอกการใช้งานนะครับต่างๆ แล้วก็เด้งอันนี้ก็เด้งขึ้นมาปกติ แล้วก็ถ้าหากการใช้งานที่เป็นหน้าจอโปรแกรมหลายโปรแกรมแล้วเนี่ยครับ เขาจะมีการตัวโค้ดมาให้นะครับ ที่เราสามารถดูได้ว่าหน้าจอนี้เป็นหน้าจอไหนนะครับ อย่างเช่นผมมีตัว Notepad 2 อันนะครับ ที่ผมอยากให้มันพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มาดูขวานะครับ แล้วก็ไปที่ตัวWindows Spy นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดที่ Notepad อันแรกนะครับ Notepad ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้น ID มานะครับ ว่าเป็น ID ที่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอที่เท่าไหร่ อันนี้เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ กับการทำงานของ Windows ต่างๆนะครับ อาจจะเขียนการเซนข้อมูลส่งเข้าไปใน Notepad นี้นะครับว่าเป็นอะไร หรือว่า Notepad ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง จะเห็นว่ารหัสมันต่างกันนะครับ ก็เป็นการส่งข้อมูลแบบแยกได้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม